และล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะเธอได้ออกมาไลฟ์สดนะคะพูดคุยกับแฟนๆเป็นครั้งแรกด้วยเข้ามาในลุคใหม่อย่างที่เห็นเนี่ยผมสั้นนะ
ไม่ใช่ลุคใหม่ผมสั้นนี่เขาโดนตัดมาตั้งแต่ในเรือนจำ
คือสุ ก็แต่ก็แบบว่าเขาเปรี้ยวเลยนะก็สวยเฉี่ยวเปรี้ยวไม่ต่างจากแต่ก่อนเพราะเขาเป็นสาวเปรี้ยวอยู่แล้วนะพร้อม เผยความในใจด้วยเสียงสั่นเครือเขาบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจ
เธอเสียงสั่นเครือทำไง
สั่นเครือ
<laughs> ขอบคุณ
โอ้โหมีลูกคอเลยมีลูกคอ
ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจ
ใจค่ะ
คือขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันมาตลอดนะคะในวันนี้ที่ใบเตยได้ออกมาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีการต้อนรับที่ดีขนาดนี้เพราะว่าพูดคุยกับครอบครัวตลอดนะบอกว่าถ้าวันหนึ่งได้ออกมาสู่โลกภายนอกเนี่ยอยากจะหยุดพักทุกอย่างอยากขออยู่กับลูก
อยากจะหยุดพักอะไรรับงานแล้วเนี่ยออกมาไม่ถึง10 วัน
<laughs> เอาเขาต้องใช้เงินมาล่ะ
อยากจะขออยู่กับลูกอย่างนี้ป่ะ
ณวันนั้นสิ่งที่ทำให้เราแย่มากที่สุดก็คือการพลัดพรากจากลูกนะคะเราไม่สนเรื่องงานเรื่องอะไรทั้งสิ้นขอแค่ได้อยู่กับลูกทดแทนเวลาที่เสียไป
นั้นแคนเซิลงานมา27เนี้ย
ไปแทนโอ้ยไม่เอา
นะไปว่างป่ะเดี๋ยวฉัน
ไม่เอาไม่
วิ่งสองงานเหรอวิ่งสองงานเหรอ
ติดต่อให้
ติดแล้วงานหนึ่ง
นี่แล้วก็น้องใบเตยเนี่ยยังพูดต่อนะครับว่าในวันที่เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยคนที่เป็นห่วงมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นน้องลุกและลูกสาวนะครับบอกว่าอยากจะขอโทษที่เราหายไปในช่วงเวลาหนึ่งที่ไม่ได้ช่วยเขานะครับดูแลร่างกายหัวใจก่อนหน้านั้นเนี่ยชีวิตใบเตย35
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรารับผิดชอบดูแลทั้งหมดนะครับของคนในครอบครัวรวมไปถึงทีมงานของเราเราเฟลมากเราไม่เคยให้คนที่บ้านเนี่ยต้องมาส่งเสียหรือช่วยเหลือเราเลยยิ่งมารู้ข่าวว่าแฟนของน้องเนี่ยต้องเสียชีวิตตอนนั้นเนี่ยเหมือนตายทั้งเป็นเลยตอนที่อยู่ในนั้นเนี่ย3 เดือนแรกคือมีแค่วิญญาณที่จะหล่อเลี้ยงหล่อหลอมหัวใจให้ตื่นขึ้นมาในแต่ละวัน ทุกคนในนั้นเนี่ยจะพูดตลอดว่าให้นึกถึงหน้าลูกเอาไว้
อืม
น้องมาเยี่ยมตลอดเราเลยรู้สึกว่าเราต้องสู้เพื่อจะได้มีวันนี้แล้ววันนี้ก็มาถึงจริงๆ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ใบเตยได้ออกมาจากเรือนจำก็มีกระแสสังคมออกมาสองด้านคือมีทั้งสองด้านด้านที่ยินดีกับเธอด้านที่ไม่อยากออกมาต่อสู้ในคดีแล้วก็ได้อยู่กับลูกสาวที่ยังเล็กนะมันมีแบบว่า
มีสองฝั่งนะ
สองฝั่งอ่ะ
อืมอืม
เห็นใจอยากให้กลับมาอยู่กับลูก
แต่ก็มีกระแสสังคมอีกไม่น้อยที่รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเพราะ
ครับ
อืม
ว่าคนที่โดนโกงไปเนี่ยโดนเงินโกงจากคดี Forex
Forex
ค่ะ
3D เนี่ยยังไม่ได้รับเงินคืนสักรายเดียวไปอ่าน
3D
ค่ะ
คอมเมนต์กันดีกว่าอ่ะ
คอมเมนต์มีว่าอะไรบ้างคะ
เฟกกี้เอาไปคอมเมนต์แรกไปมันยาว
เขาบอกว่าถ้าจะเอาแหม นึกว่าให้ด้วยความรักให้เพราะมันยาวเหรอ
มันยาว
ถ้าจะเอาฐานะของความเป็นแม่มาเห็นใจก่อนที่คิดจะทำอะไรคนเป็นแม่ก็ต้องคิดเยอะๆเพราะผลกระทบที่จะตามมามันส่งตรงถึงลูกอยากให้ลูกและครอบครัวอยู่ดีกินดีก็ต้องขยันทำงานสร้างฐานะด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองสุขบนความทุกข์ของคนอื่นไม่มีอะไรยินดีและน่าชื่นชม
อีกคนหนึ่งนะครับลองนึกถึงลูกคนที่โดนโกงว่าเขาหมดโอกาสอะไรสูญเสียอะไรไปบ้างก็ดีนะลูกใบเตยอาจจะอยู่สุขสบายกว่าเหยื่อบางคนด้วยซ้ำมีข่าวเยอะแยะนะคะโดนโกงเงินไปแล้วล้มละลายหมดตัว
อืม
บางครอบครัวฆ่าตัวตายไม่มีแม้แต่คำบอกลานะครับบางคนพ่อแม่ เครียดไม่มีแม้คำลาอะไรพ่อแม่คอละครังต่อเต่าต่อเต่านี่อ่านว่าอะไรทีมงาน
ฆ่าตัวตาย
อ๋อเหรอ
คอตต
คอตตเหรอ
ฆ่าตัวตาย
มีย่ออย่างฉันไม่เคยเห็นนะอ่ะ
ครับศัพท์วัยรุ่นครับศัพท์วัยรุ่น
บางคนพ่อแม่ฆ่าตัวตายไม่มีแม้คำลาเด็กพวกนั้นแหละค่ะคนที่ทุกคนโดนกระทำเจ็บปวดกว่าพวกคุณหลายเท่า
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง